ทิดแย้มบ่ดีจังซี่บ่ดีจังสั้น บวชมาตั้งว่า จนได้เป็นเจ้าคุณสั้นธรรม ไก่ผู้สาวหลอกไก่ผู้สาวต้มว่าซั่นว่า แกนบ่ดีคักว่าซั่น เอาธรรมดาเนาะเราก็บวชมาตั้งแต่อายุสิบสอง บวชตั้งแต่อายุสิบสองปี ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยผู้หญิงก็บ่ได้ เออ ผู้หญิงว่าบ่ได้ตกท้องจักเทื่อเถอะไปคนยังไม่ เขาเรียกว่าไม่แก่โลกไม่ยังไม่รู้เท่าทันสตรี ยังไม่รู้รู้เท่าทันมารยาสตรีมารยาสตรีมันมีห้าร้อยเล่มเกวียนคนนี้ก็ไม่หมด เขาก็หลอกกันตัวมีวิดีโอคอลเขาก็บันทึกเอาไว้ ฝ่ายพระอาทิตย์แย้มนี่ก็ จนถึงเจ้าคุณชั้นธรรมนี่ก็ไม่รู้แจ้งโลกรู้แต่ธรรมรู้แต่เรื่องเรียน ก็โดนผู้หญิงนั่นแหละตามข่าวเนี่ยนะ ก็คือโดนผู้หญิงตกเบ็ดเอา เขาก็แบล็กเมย์แบล็กเมย์ก็ให้เขาไปเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านก็นึกว่ามันจะจบไอ้คนมันเคยได้มันก็ไม่จบมันก็เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆ จนสุดท้ายทนไม่ไหวนี่แหละ มันถึงมีข่าวมีคราวออกมาแบบนี้ นั่น นั่นก็แสดงว่าเราต้องสงสารทิดแย้มผู้สอบตก ทิดแย้มนี่แกสอบตก สอบตกวิชาพระ ก็เลยออกไปเป็นฆราวาสเฉยๆก็ไม่ได้ก็เลยไปอยู่ในคุก ฉะนั้นแล้วนี่ต้องเมื่อเห็นอย่างนี้เราต้องเมตตาสงสารทิดแย้มว่าโอ้แต่เหลือตัวหนอบวชมาแต่สิบสอง หอยกับบ้านตกท้องเมียกับบ้านได้ แถมไปติดคุกย้อนหอยย้อนเขาต้มเขาตัว เท่าก็ต้องเมตตาสงสารทิดแย้ม อย่าไปถล่มอย่าไปว่าอะไรให้แกเลยแกได้รับผลกรรมของแกแล้ว พวกเราก็อย่าไปด่าไปทอแกเลย เราก็เพ่งเมตตาให้แกเยอะๆบอกว่าโอ้ให้เจ้าเบิดกรรมเบิดเวรได้อีพอเด้อ บวชจะได้เป็นฮอดเจ้าคุณสันธรรม สุดท้ายพระแพ้แพ้แก่สตรีผู้มีเขาอ่อนบนหน้าอก บนหน้าอกผู้หญิงเขาเรียกวัวเขาอ่อนขวิดพระ มรณภาพมาหลายรายแล้วนะ พระนี่เพียงพล้ำมาเยอะแล้วเพราะวัวเขาอ่อน เออวัวเขาอ่อนคือนมสองข้างนั่นละ เห็นเต่าเห็นนมของเขาก็สะอ่อน นะเพราะยังไม่สามารถ ทำลายกิเลสตัณหาราคะอวิชชาจากใจได้ มัวแต่บริหารเป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ลืมบริกรรมอสุภกรรมฐานนั่นแหละ ก็สิอยากของเขาเขาก็ตกเบ็ดเอาเห็นบ่สุดท้ายก็ไปกินเบ็ดของเขาโดนทั้งเบ็ดโดนทั้งเหยื่อเห็นไหมเขาเอานมเขาเอาหอยมาล่อนั่นนะ เขาเรียกว่ามารยาของสตรีมันมีเยอะ งานนี้นั่นก็คือ นั่นแหละ โดนต้มโดนผู้หญิงวางแผนเอาไว้แถมผู้หญิงมีผัวซะแล้ว <coughs> โอ้โห น่าสงสารจังแทนที่จะได้เห็นบอกว่าเจอกันตั้งแต่สมัยเรียน อยู่ในวัดโรงเรียนวัด โอ้โหสุดท้าย แกก็ไปโดน ผู้หญิงมีผัวแล้ว สรุปว่าก็คือเขาเอาเงินจากทิดแย้มไปเขาก็ไปเลี้ยงผัวเขา <laughs> ทิดแย้มก็ได้แต่วิดีโอคอลในทางที่เหมาะสมไม่เหมาะสม ได้แต่วิดีโอคอลเห็นหอยเห็นนมเขา นะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นบอกว่าเขาอาบน้ำก็ยังมีวิดีโอให้ดู เขาก็ยั่วยวน อย่างนั้นแหละ พ่ายแพ้แก่สตรี เป็นเรื่องธรรมดาเราต้องเห็นใจแกนั่นแหละเป็นเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ ว่าหากพวกเราได้ไปบวชแล้วก็อย่าจะเห็น อย่าได้ไปเพียงพร่ำนะ มันก็ยากอยู่นะการตัดกิเลสเนี่ยนะ ในบรรดาศีลห้านี่นะ ศีลข้อที่ทำให้พระ ถึงปาราชิกได้ก็ศีลข้อสามนี่แหละ ส่วนว่าศีลข้อสิบนะมันเหนือกว่าศีลห้าไปแล้ว ชาตรูปรชตคานาเวรมณีนั่นก็คือพวกเงินพวกทองนี่แหละ มีเงินมีทองนี่แหละ เรานะ ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ สตรีกับสตางค์มันทำให้พระหลงไหลได้นะ เมื่อพระมีเงินสตรีมันก็อยากจะได้ หลอกใครไม่ได้ก็หลอกพระนี่แหละง่ายที่สุด เพราะว่าพระนี่มีความเมตตาเป็นทุนอยู่แล้ว บางคนก็ร้องห่มร้องไห้ลูกไม่มีจะเรียนข้าวไม่มีจะกิน สารพัดที่จะไปโกหกพระครูบาอาจารย์หลายองค์ก็เจอเหมือนกันหลวงปู่หลวงตาก็เจอเหมือนกันทำทีแกล้งติดหนี้ธกสติดหนี้เงินล้านติดหนี้ เงินเอ่อ ดอกเบี้ยรายวันเขาจะมาตีมาฆ่าจะมาตบมาต่อย พึ่งที่ไหนก็ไม่ได้เขาไปต้มพระนะ ทั้งที่เป็นหนี้จริงและไม่เป็นหนี้จริงพระก็มีความเมตตาสงสารอยู่เป็นทุน พระนี่นะมีความเมตตาสงสารอยู่เป็นทุน พระท่านก็เมตตาให้ไป บางทีมันก็ยามซะแล้ว ได้ครั้งหนึ่งก็อยากได้ครั้งสองได้ครั้งสองก็อยากได้ครั้งสาม เหมือนอีนางนี่แหละ คิดแย้มให้ความเมตตามันแล้วช่วยเหลือมันแล้วมันก็อยากจะได้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เขาเรียกว่าเบอร์เก้าขาเข้าไปเก้าที่หนึ่งแล้วมันมีเก้าที่สองเก้าที่สามมา นั่นแสดงว่าเรารู้ไม่ทันมารยาสตรี ทิดแย้มเนี่ยก็รู้ไม่ทันมารยาสตรีหรือบางทีก็รู้ทันอยู่แต่มันได้เพลียงพล้ำไปแล้วนะ ก็เหมือนเขาเรียกว่าพวกเล่นเลขเล่นหวยนี่แหละมันหมดไปแล้วก็อยากจะได้ทุนคืนถอนจะถอนทุนอยู่เรื่อยๆเล่นคาสิโนเล่นเลย ในมือถือนี่แหละก็อยากจะตามของเขาไปเรื่อยๆอยากจะได้ทุนสุดท้ายก็หมดไร่หมดนาเหมือนกับทิดแย้มนี่แหละมีเท่าไหร่ก็โอนให้โอนให้สี่สิบล้านก็ว่าไปแล้วสองร้อยล้านสามร้อยล้านแปดร้อยล้าน เข้าไปแล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆโอ้โหเงินญาติโยมเขาอนุโมทนาสาธุ มานี่ไปตกอยู่ในกระเป๋าพวกเปรตอสุรกาย ในคราบของมนุษย์ เป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแบล็กเมย์แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้านะฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้าก็ถือว่าตัวเองพลาดพลั้งไปแล้วก็อยากจะปิด ความลับเอาไว้เขาขู่อะไรเขาให้หมดเขาขู่อะไรก็เอาให้หมดนะ สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแบบนี้แหละ นะ เราก็ซึ่งสำรวมแล้วซึ่งสำรวมระวัง ฝ่ายคนที่ไปแบล็กเมย์พระก็เลิกซะนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้เงินแล้วไปนอนอยู่บนคุกใครที่เคยแบล็กเมย์พระเอาไว้นะ ก็เลิกซะนะ นอกจากจะไม่ได้ใช้เงิน ต่อไปข้างหน้าแล้วจะต้องไปนอนคุก ได้พอได้แบล็กเมย์ได้ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็พอเสียเถอะอย่าไปทำบาปทำเวรทำกรรมกับท่านมากมายนัก นะ ยังไงยังไงก็พระท่านก็อ่อนแอแล้วนะเป็นเพศที่ประกอบไปด้วยเมตตาประการที่สองก็อ่อนแอเป็นสมณะก็อายชาวบ้านจะมีเรื่องมีราวก็เอาเงินไปอุดปากเขาอุดเท่าไหร่มันก็ไม่หมดเหมือนกับทิ้งเงินลงในมหาสมุทรนะ อันนี้ก็เป็นคติสอนใจ นะครับพระหนุ่มเณรน้อย ก็พึงระมัดระวังเอาไว้อย่าไปหลงไหลอย่าไปใกล้สตรีอย่าไปดีกับเขามากนักเอาให้พอเหมาะพอควรแผ่เมตตาเขาพอควรอย่าไปสนิทชิดเชื้อถึงขั้นวิดีโอคอลไปขอดูเน่าดูหน้าอกไปขอดูหอยของเขานะสุดท้ายเดี๋ยวฉันจะโดนแบล็กเมล์นะไม่เท่าไหร่ก็ให้เขาหมดนะ เตือนเอาไว้ บางทีก็เตือนตัวเองด้วยนั่นแหละผมเนี่ยก็เตือนตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เนี่ยจะบวชอยู่เนี่ย จะโดนผู้หญิงแบบนี้หรือเปล่านะเราก็มันก็ไม่ได้หมดกิเลสนะ บางคนบอกทิดแย้มอย่างนั้นอย่างนี้ไปด่าบวชได้ไม่ได้เท่าทิดแย้มเถอะนะ นะให้มันได้หลายๆพรรษาอย่างทิดแย้มนี่แหละ อย่างน้อยๆก็ยังดำรงพระศาสนาเอาไว้มาได้หลายสิบปีนะ เป็นเจ้าคุณดำรงพระศาสนาได้หลายสิบปีคราวนี้ถ้าเดินพลาดเราก็ต้องเมตตาสงสารท่าน นะ ท่านเมตตาสงสารท่านไอ้พวกเราไปวิจารณ์เขานี่บวชได้กี่วันบวชได้กี่ปีบวชได้กี่พรรษา เออเคยคิดจะไปบวชไหมเคยคิดจะไปทำรงพระศาสนาไหมเคยคิดจะไปปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมละละลดละกิเลสตัณหาราคะอวิชชาตัวเองได้มากเท่าไหร่ นะถึงไปว่าเขานะ ไม่ใช่ว่าแต่เขาตัวเองละ ลดละกิเลสตัณหาราคะอวิชชาไม่ได้ไปเพ่งแต่โทษคนอื่นไม่เพ่งโทษตนเอง เราเกิดเห็นข่าวเห็นคราวอะไรมาแล้วก็เขาเรียกว่าน้อมเข้ามาเสียตนโอปนยิโกนะน้อมเข้ามาเสียตน พิจารณาตนเองว่าอย่าไปเป็นดังเขา นะพิจารณาตนเองว่าอย่าไปเป็นดังเขาไม่ใช่ไปเหยียบย่ำซ้ำเติม เออเห็นว่าพระคมเหียนกลางทางยาสือฟ้าเหยียบย่ำ บัดมันปงหยอดขาวบัดมันเท่าหยอดด้วยยังสิได้ไกลเกิน เราหักรักษาพระศาสนาวัดว่าอารามไว้เฮาตั้งหลายสิบปีเฮากับขอบคุณขอบใจเด้อเจ้า ไป เสวยวิบากกรรมของเจ้าที่เจ้าเฮ็ดมาแล้วก็ให้พ่อเจ้าพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเสียจะไล่ให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเด้อที่ถูกผู้หญิงต้ม ชาติหน้าจะเป็นอีกเด้อทิดแย้มเด้อ จะบอกเราว่าจังสี่ตัว มันค่อยสิแม่นมันค่อยสิถูกต้อง บ่ไปตามเหยียบตามย่ำตามขยุมเราอยู่ว่าซั่นเนาะบัดนี้พระที่เขาไปดูแลทิดแย้มนี่ นะพระสงฆ์ข้าเจ้าที่ท่านเขาไปดูแลทิดแย้มนี่เขาก็ไปดูแล ด้วยเคยอยู่ด้วยกันด้วยความกตัญญูเคยพึ่งเคยพึ่งพิงกันเคยอยู่ด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันเวลาลำบากในฐานะเพื่อนร่วมสำนักกันเนี่ยนะ ท่านไปแสดงน้ำใจก็ไม่ใช่ว่าเห็นท่านไปแสดงน้ำใจก็จะไปตามบีบตามบี้ตามตรวจสอบอะไรทั้งหมดนะ ก็ถือว่าคนเราเวลาลำบากก็ให้ท่านไปเห็นไปให้กำลังใจกันบ้าง นะไม่ใช่จะไปโอ้โหใครไปให้กำลังใจกันบ้างก็จับเป็นคนผิดหมด นะคนเรามันต้องมองในแง่ของกับความกตัญญูกตเวทีเขาเคยอยู่ด้วยกันเขาเคยพึ่งพาอาศัยกันเขาก็ไปเยี่ยมกันบ้างไปส่งข้าวส่งน้ำถ้าเป็นผมผมก็ไปนะจะช่วยจะดียังไงก็เคยอยู่ด้วยกันนะ นะ เคยอยู่ร่วมสำนักด้วยกันนะเป็นศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนกันเคยกิน สุขกินดิบด้วยกันเวลาเขาลำบากก็ต้องไปให้กำลังใจกันเป็นเรื่องปกติ อย่าไปโอ้โหตีเรือทั้งโกลนนะ ติเรือทั้งโกลนแล้วก็พระในวัดก็จะไปเสียเร็วหมดนะ คนเรามันก็มีดีมีชั่วเท่านั้นแหละ นะตัวเองตัวเราเองก็ยังมีดีมีชั่ววันนี้ใจร้ายวันหน้าใจดีสลับสับเปลี่ยนกันเป็นแบบนี้ นะท่านสอบตกแล้วท่านเพียงท่านเพียงท่านพร่ำแล้วเราก็ต้องไปให้กำลังใจ สอบตกแล้วเด้อทิดแย้มเด้อเมื่อท่านสอบตกแล้ว นะเมื่อท่านสอบตกแล้วก็เรียนใหม่ ชาตินี้ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานชาติหน้าก็เอาใหม่ให้หมดเสาะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจันไรนะ ก็บอกท่านอย่างนี้อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกันให้ท่านไปส่งข้าวส่งน้ำกันได้บ้าง เวลาตกทุกข์ได้ยากท่านอาจจะบวชตั้งแต่สิบสองปีญาติโกโหติกาอาจจะไม่เหลือแล้วก็เหลือแต่เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมสำนักกันแหละจะไปให้กำลังใจกันเราก็ต้องมองในแง่นี้ โลกเราถึงจะรื่นรม โลกเราถึงจะน่าอยู่น่าอาศัยส่วนเวรกรรมของท่านใครที่มีเวรกรรมเกี่ยวข้องกับท่านก็ให้เขารับเวรรับกันเอาไปนะครับเพื่อนร่วมสำนักก็บิณฑบาตได้ข้าวได้น้ำได้ข้าวปลาอาหารก็ไปส่งกันบ้างหยูกยาเงินทองของขาวก็ไปส่งกันบ้างก็ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจกันในเวลาที่เพื่อนตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่าทอดอย่าทิ้งกันยังไงยังไงคนเรามันก็ต้องเชื่อเจ็ดทีดีจุดหนไม่มีใครดีทั้งหมดไม่มีใครชั่วทั้งหมดทุกคนก็ต่างมีดีมีชั่วปะปนกันไปนะครับจนกว่าจะบรรลุบรรลุเข้าถึงพระนิพพานนู่นแหละไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดนู่นแหละ นะให้กำลังใจกันไปในฐานะครูเนาว์เล่าทุกเรื่องก็เอามาเล่าพวกเราฟัง ก็อย่าได้ไป ตามเหยียบตามย่ำซ้ำเติมกันไปไม่มีที่สิ้นสุด นะพวกเราก็ประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเจริญพรหมวิหารธรรมเอาไว้ นะครับจิตใจของเราก็จะไม่ได้เศร้าหมองจิตใจของเราก็จะไม่ได้ ตกสู่อบายภูมิ นะเพราะจิตใจที่ประกอบไปด้วยเมตตา นะครับก็จะไม่ตกสู่อบายภูมิส่วนใครจิตใจไม่ประกอบไปด้วยเมตตาก็จะไปสู่อบายภูมิ นะงั้นเราก็เจริญเมตตากันนี้ชาวพุทธก็ต้องเป็นแบบนี้นะชาวพุทธก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องรู้จักให้อภัยรู้จักให้กำลังใจรู้จัก ให้โอกาสคน ให้เขาได้แก้ตัวกลับตัวเป็นคนดี นะครับส่วนใครที่มันเลวร้ายจริงๆอย่างพวกเสพยาบ้าสติสัมปชัญญะไม่ดีมันก็เหมือนสุนัขพิษบูมันก็เหมือนงูเห่างูจงอางนี่ก็ต้องกักขังกันไปตามเวรตามกรรมตามกฎหมายบ้านเมืองตามหลักธรรมของไป นะครับส่วนเนี่ยทิดแย้มเขาแกก็ไม่ได้ไปฆ่าไปเข็นใครหรอกแกก็ผิดธรรมวินัยเอาเงินส่วนรวมไปเป็นส่วนตัวก็เป็นเปรตอสุรกายกันไปส่วนผู้หญิงที่มาต้มมาตุ๋นของแกก็รับกรรมกันไปนะเราก็ให้โอกาสกันแล้วก็ไปให้กำลังใจกันนะครับอย่าทิ้งอย่าขว้างกันนะเพื่อนร่วมสำนักนะครับลูกศิษย์ลูกหาเคยเข้าไปหาก็อย่าทิ้งอย่าขว้างไม่ใช่เวลาเขากินโอ้โหยามมึงยามกูมีผีผอมตอมกันแดกกูถังแตกผีอ้วนชวนกันหนีกูมีมั่งมึงมีมั่งก็ยังดียามมึงมีมึงแอบแดกกูแปลกใจ ยามเพื่อนตกทุกข์ได้ยากลำบากนี่โอ้โห หายหน้าหายตาไปหมดลูกศิษย์ลูกหาก็หายหน้าหายตาไปหมดลูกศิษย์ลูกหาเคยไปกราบไปไหว้เคยไปขอกำลังใจเอ่อนะครับศิลปินคนใดที่เคยสนับสนุนท่านเคยให้เงินให้สนับสนุนจ้างไปแสดงในวัดก็ไปให้กำลังใจท่านบ้างด้วยกูด้วยบุญคุณที่ท่านเคยให้โอกาสตัวเองได้ไปแสดงหาเงินหาทองก็ไปให้กำลังใจไม่เห็นจะว่าอะไรส่วนคนที่มันด่าก็เรื่องของมันส่วนเราก็ไปในฐานะคน ความมีความกตัญญูเคยพึ่งพิงอาศัยกันนะครับอ่ะเอาไว้เพียงแค่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช้ตัวว่างชัยมั่งพลังเงินคำเกี่ยวจะได้ขาดเขินทงงใสดังทองในเบาเห็นทองไหลเขาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนรับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนยางเก่งแขนได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขสุขทุกคนสวัสดีครับ